สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ปู้จะนำเสนอวิธีการทำ เมนู ที่เป็นเมนูอาหารประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นั่นก็คือหมี่กะทิอุบลนั่นเองค่ะ ซึ่งหมี่กะทิของอุบลนะคะ จะมีวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมที่ไม่เหมือนของที่อื่นนะคะ จะเป็น ส่วนผสมเฉพาะของจังหวัดเรานะคะ ซึ่งหมี่กะทิอุบลในปัจจุบันนี้ก็หารับประทานได้ยาก ก็จะมีบ้างถ้าเผื่ออยากทานนะคะ ก็หาซื้อได้ตามตลาดสดตลาดเช้าทั่วไป แต่ว่า เขาทำขายก็จะ มีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ รสชาติก็จะออกไปทางหวาน หวานจ๋อย หวานแหลม หวานเจี๊ยบ หวานมากๆ ซึ่งเราทำเองจะได้คุณภาพมากกว่านะคะ แล้วก็เขาทำก็จะใส่หมูสับน้อยนะคะ เราทำเองก็จะได้รสชาติที่ดีกว่านะคะ ได้อาหารที่มีคุณภาพดีกว่า ซึ่งเชื่อว่าทุกๆครอบครัวนะคะ ที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานี น่าจะทำเมนูนี้เป็นกันทุกบ้านเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็ มีไม่มากนะคะ ก็จะมีพริกแกงค่ะ พริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ดนะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หมูสับ น้ำมะขามเปียก ไข่ไก่นะคะ ตามสูตรโบราณนะคะ จะใช้ไข่เป็ดนะคะ แต่ว่าปู้ไม่ชอบไข่เป็ด แล้วก็มีเฉพาะไข่ไก่ที่ติดบ้านนะคะ ก็เลยใช้ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีแล้วก็ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตอนนี้นะคะก็นำกะทินะคะ ตั้งไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเราถึงจะมาปรุง เริ่มปรุงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ กะทินะคะเราจะใช้หัวกะทินะคะประมาณ1กิโลกรัมนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงซื้อมานะคะ พริกแกงเผ็ด10บาทค่ะ ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนให้ละลาย ใส่ส่วนที่เหลือค่ะ คนให้พริกแกงละลายไปกับตัวกะทิเลยนะคะ มั่นใจว่าทุกๆบ้านที่อยู่จังหวัดอุบลนะคะทำเป็นกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างก็จะมีสูตรประจำบ้านสูตรของใครของมันเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ วิธีการทำอาจจะเหมือนกันหรือว่าอาจจะแตกต่างในรายละเอียดนะคะ ของแต่ละบ้าน จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ หมูสับนี่คือใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันค่ะ ทีนี้พอกะทิของเราเดือดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่คือใช้ของเพชรบุรี เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราได้ความหวานจากตัวกะทิอยู่แล้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่น เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนี่เป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำหมี่กะทิ แล้วก็น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพิ่มไปอีกหน่อย รสชาติที่ได้ควรจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ใส่เกลือเพิ่มไปอีกหน่อย คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ย้ำอีกทีว่ารสชาติต้องเค็มๆหวานๆเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ จากน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวขอเปรี้ยวอีกหน่อย คือไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คือทำไปชิมไป ทีแรกคือใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดเดียว แต่ว่าจริงๆพอมาชิมแล้วมันยังไม่หวานพอนะคะ ซึ่งความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวนี่มันจะหวานแบบนุ่มนวล มันจะไม่หวานแหลมเหมือนเราใส่น้ำตาลทรายนะคะ ชิมดูอีกที เดี๋ยวต้องขอหวานอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มไปเลยค่ะ อาจจะดูเหมือนเยอะนะ แต่ว่า มันไม่ได้หลำมันไม่ได้หวานแหลมอะค่ะ มันหวานแบบ นวลๆนะ คือเมนูนี้ต้องยอมให้หวานนิดนึง แต่ไม่ใช่คือหวานมากหวานเจี๊ยบหวานจ๋อยเหมือนที่เขา ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายที่ขายในตลาดนะคะ รสชาติน่าจะโอเค คนให้น้ำตาลทรายละลายให้ดีนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือใส่ไข่ค่ะ เร่งไฟให้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยไข่ลงไป บางสูตรนะคะ บางตำรับเขาก็จะนิยมใส่ถั่วลิสงคั่วป่นลงไปด้วย แต่ว่าบ้านปุ้มไม่ใส่นะคะ ไข่พอไหมเอ่ย2 ฟอง ขออนุญาตใส่ไข่เพิ่มอีก2ฟองนะ ตีแรงๆเลยค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมเร่งไฟให้แรงนะคะ แล้วก็โรยสูงๆ ไข่มันก็จะเป็นริมๆสวยนะคะ ชิมรสครั้งสุดท้ายนะคะ เพื่อความมั่นใจนะ โอเค รสชาติเป๊ะแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ปิดไฟได้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการลวกเส้นกันต่อไปนะคะ วิธีการลวกเส้นนะคะ ก็จะตั้งน้ำนะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูตัวที่เราจะใช้ลวกเส้นก็คือเนี่ยค่ะ หัวที่ใช้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เส้นที่ใช้ก็จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เตรียมใส่อันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษนะคะ ที่เราจะใช้ในการลวกเส้นนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอน้ำเดือดพล่านได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจุ่มเส้นลงไปเลยค่ะ อุ้ย ใส่น้ำเยอะไปนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ เกลี่ย สาวสาวเส้นให้มันไม่ติดกันนะคะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ยกขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สะบัดสะบัดนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเรามาตัดผักกุยช่ายนะคะ ผักกุยช่ายก็จะเป็นส่วนผสมอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการทำหมี่กะทิอุบลนะ อันนี้ปลูกเองนะคะ ก็จะมาตัด นี่ค่ะเห็นไหมคะ กุยช่ายสดๆจากกระถางจากสวนครัวเราเองนะ อันนี้เป็นผักสวนครัวนะคะที่ปลูก ข้างๆทางเดินขึ้นบ้าน แล้วก็ข้างสระว่ายน้ำก็จะมีพวก กะเพรานะคะ แล้วก็เลมอน ที่ปลูกอยู่ข้างสระว่ายน้ำ จากนั้นนะคะแล้วก็จะเอามาใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็ จะคลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็เคล้าน้ำมันกระเทียมเจียวให้เข้ากับเส้นนะคะ จากนั้น ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือกุ้ยช่ายเมื่อกี้ที่เราไปเก็บที่กระถางนะคะก็คือตัดลงไปเลยค่ะ ใช้เป็นกุ้ยช่ายสดนะคะไม่ต้องไปลวก สูตรของบ้านเราทำแบบนี้นะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีใบกุ้ยช่ายนะคะก็สามารถใช้ต้นหอมแทนได้แต่ว่าตามสูตรเดิมนะคะเราจะใช้เป็นใบกุ้ยช่าย